แล้วตอนนี้เข้าไปแล้วแหลมด้านในแล้วปิมกดเข้าไปแล้วปิมยำแล้วปิมยำแล้วปิมยำแล้วไม่ตายแม่งเอ้ยนิดเดียวสมันเขี้ยวโอ้แล้วโดนใส่เข้าไปปิมใส่เข้าไปสวยครับแล้วปิมทำ damage ไปต่อเนื่องปิมทำ damage ปิม stun ไปแล้วปิม flick ออกมาแล้วปิมฮิวแล้วปิมฮิวปิมใส่เข้าไป damage ยังได้อยู่แล้วปิมไหลแล้วปิมไหล damage ปิมไหล damage ช่วงนี้เนี่ยนะครับผม RoV ก็จะมาบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าติดฮะแล้วก็ <laughs> เล่นบ่อยมากๆคุณผู้ชมวันนี้ปิมก็เลยจัดมาเลยครับผม 3,720 ตั๋วยังเล่นไม่เป็นเลยกูเติมแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยผมเติมมาทำอะไรคุณผู้ชมฮีโร่ที่ผมเล่นตอนเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าชอบแล้วมันก็เข้ามือหลังจาก part ที่แล้วเราไปเละกันมาใช่ไหมสองรอบมอทอสเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยมากๆคุณผู้ชมถ้าเทียบกับหลายๆตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเรามากหนึ่งคือมันไม่ใช่ตัว damage จ๋า carry ที่เราจะต้องแบกทุกคนเอาไว้บนบ่ามันเป็นตัวที่แบบเข้าง่ายออกง่ายแล้วดูตายยากอันนั้นละทางผมเลยผมก็เลยอยากจะซื้อ skin มอทอสนะครับแล้วก็แวน นี่ก็เล่นรองจากมอทอสครับผมแวนอ่ะมันคือ carry เนอะแต่ผมชอบแวนตรงที่มันมี stun มันมีเบรกคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยเวลาเราจะโดนล้วงอะไรเงี้ยก็เลยเป็นตัวที่เล่นรองจากมอทอสเลยนะครับที่เหลือก็ ไม่มีตัวไหนชอบเลยฮะ <laughs> แล้วผมเติมเงินมาทำไมผมยังไม่รู้เลยแต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยคือถ้าเราเติมไอ้ Battle Pass เนี้ยนะครับผม ยังไงยังไงเนี่ยมันก็คุ้ม Battle Pass เนี่ย basic เลยคุ้มทุกเกมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจัด Battle Pass ไปก่อนเลย399ตั๋วครับซื้อเลย ซื้อเลยยังไงก็คุ้มคุณผู้ชมนี่เลยมาถึงเลเวล39เลยใช่ไหม และเรารับของเลย ของแบบบึ้มบ้ามเอ็กจัดอันนี้คืออะไรเนี่ยคุณได้รับ skin ใหม่
Don't worry.
ซึ่งฮีโร่เราก็ยังไม่มีนะตัวเนี้ย <laughs> แล้วได้อะไรอีกได้อะไรอีกแจกกูเยอะๆหน่อย
Let's see.
โอเคเอาแค่เป็นชิ้นส่วนนะครับก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรอ่ะ อ๋อคุณได้รับ skin ใหม่ครับอันนี้คือตัวอะไรอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จักเลยรับมาก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้เปิดนี่อ๋อเอาไว้ up rune อันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะครับโปรดเลือก item ที่ต้องการ1ชิ้น อะไรดีวะเนี่ยคุณผู้ชมเราต้องเลือกไหม อ่ะผมเลือกหมีแพนด้าแล้วกันมันน่ารักดี <laughs> โอเค นะครับเลือกอีก ต้องเป็นตัวไหนอ่ะลูกแก้วอันนี้แล้วกัน แม่เหรียญตำนานเราเผื่อได้ใช้แล้วกันคุณผู้ชมนะครับ Golden Box อะ กดรับให้หมดก่อนเนาะ
แม้ความจริงจะต้อง
ได้ฮีโร่มาใหม่ด้วยคุณผู้ชมโอ้โหได้บานเลยว่ะ โอ้เฟียวเฟียวเฟียวนี่ถึงบอกว่าคุ้มของรางวัลอะต้องรับอีกนะ โอ้ อ๋อเป็นแบบเช่านะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรเลยอ่ะผมกดไปมั่วๆแล้วกัน <laughs> เล่นยังไม่ทันเป็นเลยกูเติมแล้ว <laughs> อ๋อเราสามารถเลือกอะไรเนี่ยท่าเต้นเหรอ เลือกอันนี้ก็ได้ โอเคเรามาดูตรง skin ดีกว่า
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
วันนี้มอทอสผมจะมี skin แล้วคุณผู้ชม skin นี้เหรอ270 ตั๋ว ก็ยังไม่ค่อยเดินบักตัวกระดูก อันนี้กระดูกเหมือนกันครับผมแต่เป็นสีฟ้าครับ หัวนี้ไม่ได้ ร้านค้าพเนจรคืออะไรอะผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับอุ้ยนี่ก็เท่
พร้อมกับแสงสว่างในใจ
อันนี้ก็เท่ ว้าวนี่โคตรจาน
สนามรบ คือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
นี่จานจัด โอ้ยนี่มีวิดีโอเปิดตัวอย่างเวอร์ ชัวร์จัดแล้วทำไมตัวนี้มันดูเวอร์กว่าตัวอื่นน่ะได้รับจากกิจกรรม อย่างเท่ อันนี้ก็เท่ ได้รับจากลูกแก้วทองเดี๋ยววันก่อนผมเปิดเล่นลูกแก้วทองอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมต้องไปที่ร้านค้าครับแล้วก็ไปที่ลอตเตอรี่ แล้วก็ลูกแก้วทองอันนี้ไง คือผมถ้าผมได้ลูกแก้วทองผมเอามาแลกอันนี้ได้เลยใช่ปะเอาล่ะไม่รู้ว่ามั่วนะผมไม่รู้นะผมไม่เคยเติมแม่งไม่เคยเล่นด้วย135ตั๋ว อยากได้ลูกแก้วทองขอสักอันได้ไหมสโลนิ้วเพื่อเปิดอ่ะเปิดหน่อย แล้วมันจะมาในรูปแบบไหนคุณผู้ชม อยากรู้อยากรู้โอ้โหแม่ง อันนี้คือเกลือใช่ไหม <laughs> มันเกลืออยู่แล้วปิม มันไม่มีทางจะได้มาแบบง่ายๆหรอกรู้กันอยู่ แห้งฮะ <laughs> มีเอฟเฟกต์สังหารเป็นซากุระด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันหน่อยเฮ้ยมันคุ้มป่าวะเราทำอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อนี่รับทั้งหมด นี่รับทั้งหมดนะคุณผู้ชม อุ้ย คือถ้าเราหมุนอีก5ทีคือเราได้เลยเหรอ การันตีนี่หว่า นี่มันระบบการันตีนี่หว่า เอาล่ะสีม่วงมา ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งซากุระครับแล้วก็ เอฟเฟกต์ค่าแล้วก็นี่ด้วย แล้วเราเอานี่ไปก่อนเลยเราได้เลยลูกแก้วทองอย่างนี้เราไปแลกได้เลยปะ ขออนุญาตแหละอ้าวผนึกกาลเวลาใช้แลก skin สุด limited เอาและไอ้ผนึกนรกนั่นคือยังไง ยังไงวะแล้วผนึกแล้วผมเอาจากไหนอะแล้วเอาไงอะคนดูผมอยากได้อะ กิจกรรมลูกแก้วทองแล้วเราต้องลูกแก้วไป เติมปองต้นเดือนแล้วเรายังไงอะ ชิบหายแล้ว ไม่รู้เรื่องไงจะไป เอา50ได้3ลูกแก้วทอง เอา อะไรวะเนี่ย แล้วเราจะเอามายังไงอ่ะ รางวัลรวมผนึกกาลเวลาอ๋อคือเราต้องหมุนหาผนึกกาลเวลานี่หรอ ใช่ปะ คือเราต้องหมุนไปเรื่อยๆหรอแม่งโหดเหมือนกันนะในเกม ไหลวี่ไหลแววคุณผู้ชมผมบอกเลยไหลวี่ไหลแวว โอ้โห โอ้โหอะไรอ่ะโอ้โหยังเกลือเลยยังเกลือเลยคนดูโอกาสจะได้คือ 4.51 โอ้โห เกมแม่งแดกเงินเหมือนกันวะ แล้วผมอยากได้อะผมต้องหมุนเรื่อยๆเหรอ แล้วเดี๋ยวดูดิเมงอื่นไหมเนี่ยอ๋ออันนี้เป็น ลุ้นรับระดับ supreme โอ้โหแต่มันไม่มีตัวที่เราอยากได้ไงคุณผู้ชมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้วงแหวนเวทโอ้โหอะไรเนี่ยร้านค้าพเนจรนี่ไงร้านค้าพเนจรที่เขาพูดถึง ลองดิ ลองดิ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  อันนี้คือเราได้อะไร ตาอัญเชิญส่วนประกอบโอ้โหอะไรวะเนี่ยหมุน ลองเชิงเขาเรียกลองเชิงเสียงอ๋อบัตรเปลี่ยนชื่อคือเสียเงินเพื่อลองเชิงไง เอาเสียเงินลองเชิงหน่อย เป็นเหรียญเอาไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ คือมันก็หมุนไปเรื่อยๆอะเนาะมันไม่มีอ๋อแต่มันมีเอาออกด้วยใช่ไหม อันไหนได้ไปแล้วมันก็จะแบบติ๊กถูกไว้อ๋อก็เป็นการการันตีเหมือนกัน ถูกไหมคุณผู้ชมว่าอย่างนี้ก็คุ้มกว่าดิคือมันการันตีแน่ๆเราเป็นคนดวงซวยไงเราเหมาะแก่การมาทำอะไรอย่างนี้นะเนี่ยกูดูจากทรงแล้วกูเหมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> ทรงนี้ทรงเหมาแน่นอน มับ โอเคตาอัญเชิญ skin maid สาวอะ มา อันนี้จะเป็นตาอัญเชิญ skin legend คุณผู้ชม มา skin ตัวแม่เอา skin ตัวแม่ก็มาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในคลังกันคุณผู้ชม เอาอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็น legend ใช่ปะและในนี้จะมีอะไรบ้างอ่ะมันคือตัวอะไรวะผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่เล่นด้วยอ่ะผมไม่เอา ผมขอสู้อีกตั้งหนึ่งว่ะ มึงมาหน่อยเหอะจริงๆ มาหน่อยเหอะ เป็นตาอัญเชิญครับได้กับเพชรแดง เฮ้ย มันสามารถออกใช่ไหมไอผนึกการเวลานรกเนี่ยมึงออกใช่ไหมเนี่ยหรือไงหรือมึงหลอกกูเนี่ยขออีกทีนึงขออีกทีนึง ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงเดี๋ยว เลิกละไม่งอแงต่อละ โอ้โหเกลือครับ เละเทะครับแม่แฉะสภาพเกมอันนี้เราได้มาแล้วครับผมลูกแก้วทองครับแลก skin ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยคุณผู้ชม คือผมไม่รู้เลยนะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันถูกไหมหรือคนปกติเขาทำกันอย่างนี้ไหมแต่ที่แน่ๆ อะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เอากูมีแล้วด้วยเหรอมันไม่มีตัวที่เราอยากได้เลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะซื้อ skin แบบนี้เลยซื้อแบบสดๆเลย
พร้อมกับแสงสว่าง
เอาอันไหนที่มันแบบมีขายเป็นเพชรเลยเราไม่ต้องไปนั่งสุ่มอะอย่างนี้เห็นปะ270 270เงี้ยชิวๆอันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้510
เป็นเกียรติที่
โอ้โหดูแต่ละอันไออันสวยๆเท่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันแบบได้จากกิจกรรมนะครับงั้นเราเอากระดูกก่อนไหม
สนามรบ
คือให้มันดูแบบมีอะไรหน่อยอ่ะไม่งั้นเราจะแบบไม่เท่เลยนะเราคุยคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยเด้อซื้อเลย270ได้เลยได้เลยได้เลยตัวที่เหลือเอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์นะครับและวันนี้ผมจะเล่น rank เลยคุณผู้ชมเหตุผลที่เราจะเล่น rank เลยเนี่ยคือผมลองเล่นโหมด 55 อย่างเงี้ยที่ผ่านมาทั้งในคลิปแล้วก็นอกคลิปส่วนใหญ่จะเจอคนที่แบบโยนอะโยนในที่นี้คือ AFK บ้างแล้วก็ไม่เล่นตามตำแหน่งคือมันเละเทะไปหมดเลยกด rank เลยดีกว่านะครับผมเราไม่ต้องซีเรียสกด rank กันเราชิลอยู่แล้วหวังว่าเราจะได้เล่นมอทอสนะครับเพราะว่าเราซื้อ skin มาแล้วนะนี่ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นน้อยใจเด้อ นี่เราเล่นมอทอสครับยืนล่างเลย พี่ชาย พอดีว่ามี skin ด้วยอย่างตึงเลยอะ ฝั่งเรามีใครบ้างเนี่ยมีนาตาย่านะครับมีแวนนะครับมีเอเลียนเหรอนะครับแล้วก็มียอนครับแต่ว่าเราขาด support แต่ถ้าเรา rank bronze น่ะเราไม่ต้องแบบมีครบก็ได้ปะอยากเล่นอะไรก็เล่นปะตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ย เคลียร์ฟ้ากันไปก่อนครับอ๋อนี่มันจะเป็นรูปวิญญาณอุ้ยเท่ว่ะปกติเราจะเป็นรูปดาบแบบดาบลอยวนๆใช่ไหมคุณผู้ชมแต่นี่คือเป็นวิญญาณนะครับอุ้ยใจเย็นแวนแวนใจเย็นแวนเลือดมันร้อนแวนบอกอย่าห้ามพี่ไอ้น้องเลือดมันร้อนโทษที เลือดมันร้อนนะแวนบอกอุ้ยเอาเด็กนี่เอา แวน แวนโถบที่ต้องการมึงไม่อยู่โอ้ยเวนเอ้ย มาดิมาดิมาดิ แวน เออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไม่ตายนะผมไม่ตาย แวนมึงช้า โทษแวนโทษแวน เหมือนบนเขาจะโถมไปเยอะบ้างเหมือนเขาทิ้งกลางเลยคุณผู้ชม ผมโดน
เลนมังกรระวังด้วย
แม่งแรงผมอีกอะแม่งแย่งผมเก่งมากไอ้ตัวเนี้ยแวน แล้วแวนกูไปไหนวะเนี่ยเอาแวนไปแล้วคุณผู้ชมทิ้งกูเลยทีนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ดีครับทรงนี้ไม่ดีทรงนี้ไม่ดีครับ เขาบวกกันอยู่ฟาร์มเข้าไปแทนจะเข้ามาช่วย ดีจริงๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิบัตเตอร์ไฟมา ผมจะตายนะผมจะตายผมต้องถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ตายบ้าตายบ้าตายบ้าสวย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วเหลือน้อยแล้วคลิปกำลังถูกส่งออกไปเหลือน้อยแล้ว
แหวนเอาบ้าแหวน แหวนเอาบ้า ก็แค่นั้นละแวนมันไม่ยากอะไรหรอกเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเรา
นั่นไงโดนไงกูโดนไงแวนแวน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิมาดิมาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิ มาดิมาดิ มาดิใบไปดิก็มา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 ดิหูเจ็บ เจ็บเจ็บ
Your tower has been destroyed.
เจ็บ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 ฮะ เจ็บ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ตรงกลางเหรอตรงกลางเหรอเอ้ยหรือว่าเราควรไหลไปช่วยตรงกลางหน่อยวะคุณผู้ชมตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยไหวนะเนี่ยเอาไหม เอาไหมเอาไหมแค่นั้นเอาแวนเอาไหมเอาไหมพิมพ์เข้าให้แวน
An ally has been defeated.
โอ้ล่วงว่ะอ๋อโอ้ขอโทษเอาแวนขอโทษ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
ป้อมในของเรา
สวย เพื่อนน่าจะตามไม่ทันปะ
An ally has been defeated.
มันลากมาหาเพื่อนแน่เลย สวยแวนสวยมากเพื่อนเดี๋ยวเราจะดันคืนล่าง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 มาแล้วจ้า สวย
An enemy has been defeated.
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มได้เริ่มได้สกอร์เริ่มไหลคืนมาถือว่าสวยแวนทำดีเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เข้า
Shut down. An ally has been defeated.
ได้บ้านได้บ้านได้อยู่ได้อยู่
Kill. An enemy has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ครับไหลคืนไหลคืนสวยสวย
Kill.
สวยแวนแวนแวนมึงเกิดหน่อยเถอะกูขอร้องล่ะ เอาไหมเอาเดี๋ยวเข้าให้เอาไหมประเด็นคือเอาไหม ประเด็นคือเอาไหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โหแม่งมาเยอะอ่ะคุณผู้ชมไม่ดีทรง นี้ทรงไม่ดีเดี๋
Ally has been defeated.
ยวเข้ามารับตีนให้เพื่อน ใบให้ใบให้ใบให้
An ally has been defeated.
สวยสวยตายไปก่อนตายไปก่อน ผมเจ็บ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 ถอยก่อนถอยก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เพื่อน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 ต้องถอยเพื่อนมันไม่ไหว
An ally has been defeated.
ครับเมื่อกี้ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปถ้าผมไปไหลไปด้วยครับเราจะตายโดยแบบโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับเมื่อกี้โอ้ยไม่ตึงว่ะ <laughs> ตาแรกมาตึงเลยเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตามมาไหมเพื่อนตามไหม ดู step ดิดู step ดิดู step ดิดู step นาตาย่าดิดู step เขาดิดู step ดิโอ้โหแม่งอย่างเถื่อน ได้ปะได้ปะ สวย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 ได้อยู่แต่ผมตายไงแวนมาหลังโอ้ยตึงว่ะ เฮ้ยแรงบอลนี่ทำไมมันตึงจังวะผมรู้สึกเหมือนผมไม่ค่อยช่วยทีมเลยว่ะผมรู้สึกแบบ feel นั้นเลยอะคุณผู้ชมเฮ้ยหรือว่าเราควรเปลี่ยนชื่อดีวะคือถ้าเราใส่ชื่อPRIMKUNGไปมันเขินไงเวลาแพ้ <laughs> เราใส่ไปเลยแบบเขาขอโทษอะไรเงี้ย <laughs> รอ wave รอ wave รอ wave เรารีบเคลียร์ wave ไม่รอแล้วกู ไม่รอแล้วครับไม่รอแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีหนูอีหนูใจเย็น
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถึกมากครับผมเข้าแบบผมเข้าแทบไม่ได้เลยเขาถึกมากครับ แวนมาแวนมาสวยโหแม่งมีไปหลอยป้อมด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเสียป้อมแล้วครับตอนนี้โอ้โห เองก็ทำเกินไป
You have defeated an enemy.
ไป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  ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้เลยนะแต่ย่ามยืนดีจังวะ มันยืนดีอะครับแบบเข้าถึงตัวมันยากมากอะแม่งมีสองตัวแม่งจะไปปิดป้อมฝั่งนู้นอีกอะไรวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ปีไปก่อนปีไปก่อนสวยสวย เราขึ้นเราขึ้นเราขึ้นยังพอไหวยังพอไหวยังพอไหวใช่ไหม <laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแวนเดี๋ยวแทงให้แวน แวนตีเลยเดี๋ยวแทงให้แวนตีเลยตีเลย มันรู้ครับแม่งรู้ผมไม่เห็นมาด้วยนะผมไม่เห็นบัตเตอร์ไฟมาด้วยนะเมื่อกี้ผมไม่เห็นจริงๆคุณผู้ชมแม่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
An
ตาย
Enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ดูมันเล่นดิคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูมันเล่นดิ คุณผู้ชมดูมันเล่นดิผมตีแม่งไม่เข้าเลยคุณดูผมตีมันไม่เข้าเลย โอ้โห ร้อน หัวร้อนว่ะ
An enemy has been
แม่งตาแรกกันเนี่ย ตาแรกนะเนี่ยปิม ไหนดูคะแนนที่ผมแบบโดยรวมคะแนนผมเป็นไงบ้างพอแบบพอไหวไหมไม่ขยับเลยฮะ ผมได้ MVP ด้วยนะ คุณผู้ชมผมได้ MVP นะเฮ้ยผม assist ไป17อ่ะคือมีส่วนร่วมกับทีมสุดๆนะโอ้แต่ฝั่งนู้นนาตาย่าแม่งเกินไปว่ะมึงเล่นทั้งหมด6ตา มึงเล่นแค่6ตาเหรอมึงเล่นได้อย่างนี้เลยเหรอร้อนๆอย่างนี้ต้องถลุงเงินนะ <laughs> หมุนครั้งหนึ่งใช้225เลยนะถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบ ใช้ตั๋วเยอะมากเลยนะอันเนี้ย เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้มันเห็นอะไรสีทองทองโอ้หลอกกูไอเวนเอฟเฟกต์สังหารซากุระเอามาทำอะไรอะ ซื้อ ID ไม่ง่ายกว่าจริงว่ะ เปิดเพื่อเลือกรับกล่อง 100% skin heroic หรือกล่องขอพรขั้นที่1จำนวน1กล่องโอ้โหแม่งกูซื้อแม่ง5อันเลยกูซื้อเลยกูซื้อเลย กูซื้อเลยครับ นี่เลยกูซื้อเลย กล่อง skin heroic ฮะ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมใช้เพชรไปกับอะไรก็ไม่รู้คุณดู ผมใช้ไปกับอะไรก็ไม่รู้ผมบ้าแล้วตอนเนี้ยผมดูอะไรไปเรื่อยอะโอ้แต่ skin พวกนี้ก็คือถูกมากเลยนะ skin สวยด้วย
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
อุ้ย อันนี้คือแหวนปะแหวนเว้ยคุณผู้ชม49เองซื้อเลย
สุภาพบุรุษที่ ได้เวลาสุภาพบุรุษที่ดี
โอ้โหราคาถูกอย่างนี้เพราะแวนเราก็เล่นอยู่แล้วไงและตาที่2ขอเลยในเมื่อเราซื้อ skin แวนมาแล้วเราก็ต้องเล่นแวนหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้เราจะเปลี่ยนชื่อเราลืมเปลี่ยนชื่อว่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อจะได้ไม่เขิน ฝึกเล่นงับนี่ <laughs> แม็ก ฝึกเล่นงับ007 คนไทยนุ้ยผมจะบอกให้เพียงแค่เรารู้ว่าเราผิดเนี่ยเราชิงขอโทษก่อน มีแต่คนให้อภัยเพราะฉะนั้นเราแอปแบลในชื่อไปเลยคุณผู้ชมซึ่งไม่แบลกูกากจริง มาเราจะเลือกแวนก่อนเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมีวิโอเลตครับแล้วก็จะมี
ได้เวลาของเป้า
บัตเตอร์ไฟนะครับแล้วก็เทลครับ โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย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  <laughs> ทำไมตำแหน่งมันแปลกๆวะเนี่ย ได้ไหมคุณผู้ชม ได้ใจเราได้อะมันได้หมดอะ <laughs> ตอนแรกผมก็คิดเครียดนะก่อนจะกดแรงอะแต่พอผ่านตาเมื่อกี้มาเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่าเราไม่ต้องเกรงใจคนอื่นหรอกบางครั้งคนอื่นก็ต้องเกรงใจเราบ้างนะ <laughs> ก่อนจะโทษตัวเอง ลองโทษคนอื่นหรือยัง <laughs> ผมอยากแบบให้เราออกกัน5ตัวแล้วแบบบุกเลยได้ไหม <laughs> อย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหม คือบุกกัน5ตัวเลยแล้วช่วยกันตีช่วยกันโถมอะมั่วๆแบบว่า1เลน5ตัวอะไรอย่างเงี้ยนัวไปเลยมันๆจริงจังอะไรอะ แรงบอลเองเอาแล้วเปิดมาใส่แล้วก็ฝั่งผมบอกใส่ก่อนเลยใส่ก่อนได้เปรียบ ไปไม่ถึงคุณผู้ชม
ว่าใครกำลังมา
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหนี่อัดเข้าป้อมเลยนะนี่อัดเข้าป้อมเลยเนี่ยเฮ้ยโหดเกินเฮ้ย ฝั่งผมมันโหดจัดเว้ย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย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 ไม่ฝั่งผมมันเถื่อนจังอารมณ์เนี่ยเฮ้ยไม่เอาในป้อม <laughs> ชอบ ดีเพื่อนทำดีเพื่อนโอ้โหโดนเพื่อนมาทำเรากูฟ้องมาดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดิยืนยันอ่ะยืนยันอ่ะเป็นไงโคตรเก๋าอ่ะแหวนออกมาเปล่าใจถึงหน่อยแหวน ออกมาเปล่าเพื่อน <laughs> พวกกูเยอะเว้ย ตายไปซะมึงอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมแค่นี้ดีกว่าเอาไหมแค่นี้ดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กว่าโอ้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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
super creep กำลังถูกส่งออกมา
ขอโทษขอโทษ ผมจะตายครับผมน่าจะต้องกลับก่อนนะเนี่ยทรงนี้โอ้โหจะตายคุณผู้ชม ผมเข้าร่วมวงบูไม่ได้ว่ะรอบเนี้ย โอ้แต่ได้กลับมาครับถือว่าสวย ผมต้องกลับทำไมตัวมันเปราะบางขนาดนี้วะแวนเลือดมึงไม่สัก100,000วะ
ดีกว่าเลือดซ่า
เอาโดนดิเอาวิ่งมาอย่างงี้วิ่งมาอย่างงี้ว่าไงวิ่งมาอย่างงี้ว่าไงวิ่งมาอย่างงี้ว่าไงโดนไปดิโดนไปดิแล้วเป็นมัน flicker เข้าไปแบบไม่สนแบบไม่สนแบบไม่สนไม่โคตรเดือดไม่อยากเดือดหนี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  เข้าไปเอายันป้อมหิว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  เอาไปไม่โดนครับไม่โดนขาดทีเดียวขาดทีเดียวโอ้โหแล้วตรงนี้มาออเลยแล้วเหมือนจะได้มันตรงนี้เหมือนจะได้มันแล้วปิดมาใส่หนูเข้าไปปิดใส่หนูเข้าไปแล้วไม่กด stun แล้วปิดเก็บไปก่อนครับผมแต่ปิดไม่ได้เก็บครับปิดทำ damage ต่อไปช่วยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิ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  อย่างนัวอย่างนัวอย่างนัวอย่างโดนแล้วปิด stun ไปก่อนแล้วไปตายกันไปกระจายไปแทงก่อนสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นปิมโดนเหมือนกันปิมโดนเหมือนกันต้องใจเย็นต้องใจเย็น ผมโดนเหมือนกันคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับแล้วปิมมาแล้วปิมมาปิมกดไปก่อนหนึ่งตัวครับผมแล้วแหวนนั่นผม
Impressive.
ปิมใส่เข้าไป
An enemy has been defeated.
อย่านะอย่านะแวนอย่านะ มาดิมาดิมาดิแวนเอาไหมอะเอาแวนเอาเข้ามา เอาแล้ววิ่งมาอย่างนี้เอายังไงปิมโดนปิมฟิกโอ้ยออกมาไม่ทันครับแล้วเสีย flicker ด้วยโอ้ย หิวไปหน่อย โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมยืนตำแหน่งดีๆนะผมกดยิงฟรีสบายเลยนะอาการคือคิดว่าตัวเองเก่งอาหังการ นะครับแล้วเพื่อนซัดเข้าไปแบบนี้นัวๆมอทอสว่าไงมอทอสยังไหลอยู่ด้านในอย่างนี้ครับ ล่วงไหมครับ damage มันเยอะฮะมอทอสไม่ไหวครับ ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตีให้มันได้อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ด้วยนะ รู้แค่ว่ามันเกิดมาก็ตี <laughs> รู้แค่ว่าเห็นในแข่งเขาแบบแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแย่งบ้างเพราะมันดูเท่ดีแล้วตอนนี้เข้าไปแล้วแหลมด้านในแล้วปิมกดเข้าไปแล้วปิมยำแล้วปิมยำแล้วปิมยำแล้วไม่ตายแม่งเอ้ยนิดเดียวสวย มันเขี้ยวโอ้แล้วโดนใส่เข้าไปปิมใส่เข้าไปสวยครับแล้วปิมทำ damage ไปต่อเนื่องปิมทำ damage ปิม stun ไปแล้วปิม flick ออกมาแล้วปิมฮิวแล้วปิมฮิวปิมใส่เข้าไป damage ยังได้อยู่แล้วปิมไหลแล้วปิมไหล damage ปิมไหล damage ปิมไหล damage เรา stun โอ้โหได้ไปอยู่โอ้โหพิกซี่คิกซี่ได้ไปโอ้โหยังลำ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 กูปิดเสาเลยกูปิดเสาเลยกูปิดเสาเลยกูปิดเสา <laughs> ดูซิว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่โอ้โหแรงขึ้นน้ำตาจะไหลเลยฮะ <laughs> คิกซี่ได้ครับผม MVP ครับผมมือ kill ไป6ตัวครับ ผม kill ไปกี่ตัวเมื่อกี้ ผม kill ไปได้5นะครับ มัน kill น้อยจริงๆเลย แต่ไม่คนเหนื่อยเลยวะ สนุกดีคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาเวลามาไลฟ์สดแล้วก็มาถามคนดูดีกว่านะครับไม่งั้นเนี่ยผมใช้คูปองแบบมั่วๆนะครับเดี๋ยวมันจะเละนะครับจะชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำหรับกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไป